สวัสดีค่ะ มาตรวจสอบลมฟ้าอากาศกันกับหน่อยแน่วันนิสาค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ประเทศไทยยังมีอากาศเย็นและบางพื้นที่มีฝนเล็กน้อยต้องดูแลสุขภาพกันด้วยเนื่องจากอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะโดยในช่วงตั้งแต่วันที่ 18 จนถึง 19 มกราคม ประเทศไทยมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่ค่ะแต่ว่ายังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวที่ภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนค่ะเนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนขณะที่ลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาเคลื่อนเข้ามาปกคลุมที่ภาคเหนือตอนบนและลาวตอนบนค่ะประกอบกับลมตะวันออกเฉียงใต้ค่ะที่พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมที่ภาคตะวันออกทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเล็กน้อยนะคะส่วนในช่วงตั้งแต่วันที่ 20 จนถึง 23 มกราคม ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลงค่ะประมาณ 1-3 องศา กับมีอากาศเย็นถึงหนาวนะคะเนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากจีนค่ะจะแผ่ลงมาปกคลุมที่ประเทศไทยตอนบนและที่ทะเลจีนใต้ส่วนภาคใต้ในช่วงตั้งแต่วันที่ 18 จนถึง 20 มกราคมมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะเนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังอ่อนที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันค่ะสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรขอให้ชาวเรือเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือด้วยนะคะ ไปตรวจสอบกันต่อกับสภาพอากาศรายภาคในวันพรุ่งนี้ค่ะเริ่มกันที่ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่ค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 14 องศาสูงสุด 34 องศาค่ะส่วนภาคอีสานค่ะอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่เช่นกันอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 15 องศาสูงสุด 34 องศาค่ะส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่โดยที่ภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะส่วนมากตามแนวชายฝั่งทะเลนะคะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18 องศาสูงสุด 34 องศาค่ะ ลงใต้ไปฝั่งอ่าวไทยค่ะมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 19 องศาสูงสุด 34 องศาค่ะส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันก็มีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคโดยมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่10%ค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาสูงสุด 35 องศากรุงเทพและปริมณฑลค่ะอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่ต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาสูงสุด 34 องศาคุณผู้ชมคะสำหรับค่าฝุ่นละอองในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงมากค่ะเนื่องจากว่าการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ไม่ดีและมีลมอ่อนด้วยนะคะค่าฝุ่นวันนี้กทมยังมีค่าเกินมาตรฐานอยู่หลายพื้นที่ภาพรวมคุณภาพอากาศยังอยู่ในเกณฑ์สีส้มค่ะคาดการณ์ว่าสถานการณ์ฝุ่นละอองในพื้นที่ของกรุงเทพและปริมณฑลมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะคะ 18 จนถึง 20 มกราคมค่ะแล้วก็ยังคงต้องเฝ้าระวังในบางพื้นที่ หลังจากวันที่ 21 มกราคมเป็นต้นไปถึงจะเริ่มดีขึ้นค่ะ แต่ว่าก็ยังอยู่ในระดับสีเหลืองนะคะ ส่วนพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันตกค่ะ ก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ ตั้งแต่ 19 ไปจนถึง 24 มกราคมเลยนะคะ ยังคงต้องเฝ้าระวังบางพื้นที่ โดยเฉพาะที่จังหวัดอ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สระบุรี และที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ อย่าลืมใส่หน้ากากป้องกัน PM 2.5 ทุกครั้งที่ออกจากบ้าน คนที่ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษควรลดระยะเวลาในการทำกิจกรรมกลางแจ้งกันด้วยค่ะ แล้วกลับมาติดตามลมฟ้าอากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ